เปิดภาพปัจจุบันน้องภูดิศลูกชายป๋อ-เอ๋วัย9ขวบเริ่มฉายเววหล่อ น่ารักอบอุ่นเสมอสำหรับครอบครัวสกิดใจนำทีมโดยคุณพ่อหล่อเข้มป๋อณัฐวุฒิกับภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์ และลูกๆทั้งสองน้องภูดิศน้องเผาที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วฉายแววหล่อได้คุณพ่อมาเต็มๆและสำหรับน้องภูดิศลูกชายคนโตก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วถมยังฉายแววความหล่อสุดๆและในวันที่ 31 มีนาคมที่จะถึงนี้น้องภูดิศจะมีอายุ 9 ปีแล้วนั่นเองค่ะ และวันนี้ทีมงาน SBB Daily ได้รวบรวมภาพของน้องภูดิศมาให้ชมกันด้วยค่ะ หากใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปชมในอินสตาแกรมของพ่อป๋อและแม่เอ๋ได้เลยค่ะ